สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะวันนี้ก็เป็นวัน เสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางเราก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเจ็ดไปเลยนะครับ0กับ1นะ0กับ1 3 4 5 6 7นะครับ03 30ให้เวลาเดี๋ยว 04 40 05 50 06 60 ตามนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับทำลำรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ